จากกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของทั้งช่องเจตู่พารวยเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้เจตู่ได้เดินทางมาที่วัดท่าสะแบงแล้วค่ะพี่น้อง เพื่อว่าจะมาทำบุญกับทางพระอาจารย์เนาะจ้ะเนาะสร้างพระองค์ใหญ่เนาะค่ะเนาะพระพุทธรูปสูงสิบสามเมตรค่ะพี่น้องสูงสิบสามเมตร แต่ว่าณตอนนี้คือคนหลายค่ะพี่น้องเอ้ยอันนี้คือบางแล้วเด้นี่พี่น้อง บางแล้ว วันนี้เดินทางมาร่วมบุญกับทางพระอาจารย์ค่ะพี่น้อง คนเยอะมากค่ะ เอ้าไทบ้านใดเนี่ย <laughs> ไทบ้านเจ้าของตัวเนี่ย <laughs> เบิ่งพี่น้องสิเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้เรามาร่วมบุญค่ะพี่น้อง มาร่วมบุญกับทางพระอาจารย์ เอายังวะ <laughs> ไทบ้านใดวะติ เอฟ ซี ฝากมานะจ๊ะ ร่วมบุญกับพระอาจารย์ต้อมเด้อพี่น้องเด้อ สร้างพระใหญ่ แล้วก็สร้างปู่เวทเนาะค่ะเนาะ อ่า ได้ยินพระอาจารย์บอกว่าเพิ่นสิสร้างปู่เวทมาตั้งไว้หน้ากุฏิเพิ่นเนาะค่ะเนาะจ้ะ เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่อยากจะร่วมก็มาเรื่อยๆได้เนาะค่ะเนาะ ตอนนี้คือคนหลายค่ะ ยายเล่านอนสะเดิดนำเจตู่ว่าสิมาขอฝ้ายผูกแขนพระอาจารย์ไปผูกแขนให้ยายพร้อมพี่น้องจักสิยังบ่บูเบิ่งทรงอ่าหลายอันนี้ไทบ้านดงค่ะพี่น้องมาไหว้พระอาจารย์นำกัน มาด้วยกันมาเยอะด้วย นางรำบ่เนี่ยนางรำบ่เนี่ยโอ้นางรำเบิ่งจากฟังไปของก็ลงคลิปแล้วหมดมื้อเช้าเนี่ยมีหมดสุคนเลย
ฮอดแต่บ่มีเวลาเบิ่งหยัง
เบิ่งหน้าของไปสวยว่าซั่น
มีแต่ผู้งามๆ
อ๋อเลยให้งามหน้าเป็นตุลู เพื่อนแล้วค่ะ
เอ้าผู้ใดเนี่ยไผเนี่ยเอ้าเอาค่ะพี่น้องค่ะเขามาทำบุญนะสองพันบาทเห็นไหม
ใจไปแล้วค่ะ
พา เอฟ ซี มาเฮ็ดบุญ
ไหนว่าอยู่ที่ไม่เห็นบุญ
อ่าเหรียญพระอาจารย์ให้บ่เนี่ย
เล็กเปียกแม่นอาจารย์ให้ว่างั้น
โอ้พี่น้องเบิ่งแน่พระอาจารย์แจกเหรียญค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเบิ่งเอาไปใส่กรอบเนาะค่ะเนาะใส่กรอบเนาะค่ะ
เบิดแล้วเบิดเลยค่ะว่าซั่นอาจารย์ว่า
มันแล้วหมดเลยตีห้วยมันสิได้น้ำมูว่าซั่นน่ะคันวางซั่นน่ะ <laughs> นิ่มไหมนิ่ม
หนูหมุนเข้าไปอย่างเดียว
หมุนอย่างเดียวติ
หมุนเข้าไปนำเพิ่นมาจ้ะเด้อ
โอ้สาวนิ่ม เอาพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะเห็นนู่นพระอาจารย์นะคะ อาจารย์ต้อมเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงค่ะพี่น้อง คนเยอะมากค่ะ เอฟ ซี ค่ะ